ສະບາຍดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและอยู่ต่างประเทศ แล้วก็สบายดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยเบิดสุขุสุขคน อ่ามื้อนี้ก็ขออนุญาตมาเป็นช่วงตอบคอมเมนต์เด้อนะ ขออนุญาตมาตอบคอมเมนต์ของทหารผู้นี้นะแล้วชื่อวันจันทราศีนี่นะ แล้วบอกว่าอัน แล้วก็คอมเมนต์มายาวอีกเลยสองบรรทัดนะและอ่าคือเราเว้าเรื่องดิจิตอลนั่นแหละนะ แต่ที่แน่ๆนี่อืมนะเอามาฟังกันว่าเราคอมเมนต์ว่าจังใดนะ มึงพุ่นน่ะลาวนอกพวกสร้างสามหมาว่าตั้งไล่มารยาทแบบนี้จึงบ่มีที่ยืนในประเทศลาว ถ้าลาวเจริญภายใน สี่ห้าสิบ ปีข้างหน้า มึง อย่ากั้นใจตายเด้อกะลี่มานะอีกะลี่นะบัดนะคำเว้านี้นะ สำหรับพี่น้องชาวลาวในนครหลวงเวียงจันทน์หรือว่าต่างแขวงทั่วประเทศต้องการเฮ็ดบัตรประจำตัวดิจิตอลสถานที่แม่นอยู่สนามม้าวังทรายเด้อว่าคนลาวมีสำมะโนครัวมีบัตรประจำตัวเก่าที่หมดอายุแล้วก็เฮ็ดได้เด้อ สำหรับคนต่างประเทศที่บ่ได้ขึ้นสำมะโนครัวเป็นคนลาวและก็ลาวนอกคืออีบรรยายแวบๆอยู่นี่แม่นเฮ็ดบ่ได้ เพราะว่ามันบ่แม่นคนลาวมันตัดสัญชาติเป็นคนประเทศอื่นไปแล้วนะชาวลาวอย่าหลงเชื่อมันเด้อนะถ้าผู้ใดหลงเชื่อบ่มีบัตรประจำตัวผู้นั้นแหละจะเป็นผู้เสียผลประโยชน์และก็ เพราะจะเฮ็ด เพราะจะได้รับความยุ่งยากในการที่จะเฮ็ดธุรกรรมอื่นๆ คนลาวมีสำมะโน ต้องเฮ็ดบัตรประจำตัวดิจิตอลเพราะทุก ธุรกรรมธุรกิจการเงินและการค้าขายลาวเราได้ก้าวเข้าสู่ยุคดิจิตอลอย่างเต็มรูปแบบ แต่ถ้าไผยังบ่ทันได้เฮ็ดบัตรประจำตัวเก่าก็ยังใช้ได้อยู่เด้อสำมะโน หรือบัตรประจำตัวแท้ บ่เอาก๊อปปี้เด้อซื้อฟอร์มอยู่กับที่แล้วก็เขียนข้อมูลให้ครบถ้วนตามแบบฟอร์มแล้วก็ยื่นอยู่บ่อนเพิ่นเฮ็ดเลยนะ บ่ได้เซ็นผ่านบ้านหรือเมืองแขวงอย่างใดส่วนค่าบริการแม่น สามสิบพัน กีบนะและก็ต้องเฮ็ดด้วยตัวเองเท่านั้นบ่มี นี่แม่นข้อมูลเปิดตัวเบื้องต้นต่อไปมีประการ มีปรากฏการณ์ ย่อท้อหรือมีการโกงเกิดขึ้นแน่นอนต้องมี หางเสียงวิพากษ์วิจารณ์สังคมออนไลน์สภาพปกติก็ถือว่าเป็นไปตามนี้มานะ จ้า พอคนมีมารมารยาทใหญ่ สแต็กมาหลายโพดอันนี้ค่ะ และอีกอย่างหนึ่งอันหอยกะลี่นีบอยู่ในอันเซลล์ อัน สมองที่มันทำงานมันเฮ็ดเวียกนั้นจึงบ่สามารถ พิจารณาคิดเรื่องอื่นได้จะไปเรื่องหยังกะย่ามันคอมเมนต์มาหลาย คอมเมนต์กะวนหาแต่เรื่องอันนี้แหละกะลี่นะ อันจะบอกให้เลยกูบ่ได้นิยมไปชมชอบที่ว่าจะมาถือบัตรประชาชนลาวนะ เพราะมันบ่ได้ ຊ່ອຍຫຍັງນະ บัตรประชาชนลาวนะฮู้บ่ว่ามันใช้ได้อยู่แต่ในประเทศลาวนะ ถ้าถือบัตรประชาชนอันยุโรปนี่ฮู้บ่ในแถบยุโรปนี่นะค่อยไปได้เกือบเบิดเด้นะ ค่อยมีบัตรประจำตัวนะ มีพาสปอร์ตค่อยไปได้นะ ในอันยุโรปนี่นะ อันบัตรประจำตัวคนลาวใช้ได้แต่เฉพาะอยู่ลาว ถ้าเข้าประเทศแถวเอเชียนั้นต้องได้ใช้พาสปอร์ตเข้าไป <laughs> วีซ่าเข้าไป อันที่เว้ามาทั้งหมดทั้งมวลในการเฮ็ดบัตรดิจิตอลนี่มันบ่เข้าใจ จักเขาเว้าหยังให้ฟังกับใบ้บ่เข้าใจจักเทื่อนะ อันนี้ล่ะเขาเอิ้นว่าคนที่ถูกล้างสมองของแท้นะ เว้าเรื่องการเฮ็ดบัตรดิจิตอลว่าเป็นหยังคือเขาบ่เฮ็ดอยู่ในประเทศลาวนะ แล้วเป็นหยังคือต้องไปเฮ็ดอยู่สสเวียดนาม แม่นอยู่ก็ข้อมูลอยู่ประเทศลาว แต่เขาเอาไปเฮ็ดอยู่ประเทศเวียดนาม เขาส่งไปพุ่น เขาส่งไปเฮ็ดอยู่พุ่น เขาบ่ได้เฮ็ดอยู่ประเทศลาวนะ เป็นหยังเรื่องตัวนี้ถึงคิดบ่ได้ ข้อมูลส่วนโตนี่นะอะ ข้อมูลส่วนโตของเจ้าหันเจ้าไปเฮ็ดเองหันอะ ถ้าเกิดมันรั่วไหลไปนี่เจ้ากลายเป็นคนเร่ร่อนเลยนะ เจ้ากลายเป็นคนที่บ่มีตัวตนเลยนะนะ บ่มีสำมะโนครัวตัวเลขเลย อ่ะอย่างแรกๆเลย บอกเลยว่า ให้เฝ้าหอบลูกจูงแขนหลานไปเฮ็ดเด้อนะ เอาลูกเอาหลานแล้วโตเจ้ากับเฮ็ดพร้อม แล้วจะบอกอย่างหนึ่งว่าเจ้าไปอาหาหมอหรือว่าหาผ้าม่องใดต่อชะตากรรมชีวิตไป เดี๋ยวอีกสี่ห้าสิบปีข้างหน้าเดี๋ยวเจ้าจะบ่ได้เห็นความเจริญนะ เพราะนี่มันบอกว่า เออ ลาวจะเจริญภายในสี่ห้าสิบปีข้างหน้าพ่นนะไปต่อชะตากรรมชีวิตไปเด้อ เดี๋ยวตายก่อนแล้วจะบ่ได้เห็นความเจริญของประเทศลาวนะ อันจันทราศี <laughs> คนที่เข้ามาฟังค่ะนะเขาสามารถตัดสินใจเองได้ว่าเขาจะอยาก ว่าเขาจะอยากอ่านไปเฮ็ดหรือบ่ไปเฮ็ดนั่น การที่ค่อยบอกให้ฟังอันมันคือความรู้นะ เพราะว่าอย่างในการเฮ็ดบัตรดิจิตอลมันต้องสร้างนะ ซิปขึ้นมาแล้วมันต้องสร้างรากฐานข้อมูลเก็บกำข้อมูลคนลาวนะทุกคนไว้อยู่ในนั้นนะ เขาต้องสร้างซอฟต์แวร์ของคนลาวขึ้นมาของคนอยู่ในประเทศลาว รัฐบาลต้องสร้างซอฟต์แวร์ของประเทศลาวเอง เพื่อเก็บกำข้อมูลของคนลาวทุกคนนะ บ่ให้รั่วไหล เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญของคนลาวทุกคน ถ้าเกิดว่าประกอบเอกสารอยู่ในประเทศลาวแต่เขาพัดเอาไปเฮ็ดอยู่ในประเทศเวียดนาม แล้วค่อยส่งกลับมา นั่นแสดงว่าข้อมูลทุกอย่างของคนลาวทุกคนต้องไปตกอยู่ประเทศเวียดนาม และซึ่งมันง่าย ต่อการที่เขาจะสวมสิทธิ์คนลาว และมันก็ง่ายต่อสิ่งที่เขาจะเอาข้อมูลคนลาวไปขายต่อ และมันก็ง่ายต่อพวกเขาจะกลุ่มนะ นี่นะ คุมเข้มเรื่องการเมืองอยู่ในประเทศลาว มันบ่ได้มีแต่เท่านั้น ผลเสียหายที่จะตามมามากมายมหาศาลนะ ก็เว้าอย่างหนึ่ง แต่พวกมันก็ใบ้ไปอย่างหนึ่ง นี่แหละเขาเอิ้นมาคนถึกล้างสมองของแท้นะ การจะเฮ็ดหรือบ่เฮ็ด คนลาวหลายคนสามารถตัดสินใจได้ในเมื่อฟังแล้วถ้าคนบ่ทันได้เฮ็ดกะท่าเบิ่งกลุ่มที่แรกที่เขาไปเฮ็ดมาก่อนนั้นนะ กลุ่มแรกที่เขาเปิดแล้วพวกเขาแห่กันไปเฮ็ด เดี๋ยวนี้ยังบ่ทันได้บ่แม่นตินะ แล้วก็มีหลายคนที่ส่งข้อความมาบอกว่า เป็นหยังคือเขาต้องไปเฮ็ดอยู่สสเวียดนามนะ เป็นหยังคือเขาบ่เฮ็ดอยู่ลาว การเฮ็ดบัตรดิจิตอลรัฐบาลต้องลงทุนนะ ย้ำเลยว่าต้องลงทุนเงินมหาศาลหลายตื้อนะ เพื่อสร้างนะซอฟต์แวร์ ขึ้นมาเก็บกำข้อมูลคนลาว แล้วก็ต้องสร้างนะชิปที่ฝังอยู่ในบัตรประจำตัวดิจิตอล อันก็เว้าเรื่องว่าเขาบ่สามารถเฮ็ดให้คนลาวได้เพราะหยังเพราะว่ามันต้องใช้เงิน ซึ่งไผเลยจะเป็นคนเอาเงิน หรือว่าวักจันทราศีนะมันจะเป็นคนเอาเงินออกตัวเอง ของตัวเองออกมาให้บ่นะ ซึ่งถ้าเกิดว่าจะท่าทองลุนหรือว่าสอนไซแน่นอนว่าพวกนี้เขาบ่จกหรอกนะ ขนาดเขาเก็บเงินภาษีในประชาชนคนลาวอยู่ในประเทศเขายังบ่เฮ็ดเส้นทาง คิดเบิ่งแต่เท่านั้นนะอย่าเพ้อเจ้อเพ้อฝันไปอีกสี่ห้าสิบปีข้างหน้าเลยจะได้เห็นความเจริญนั้น ตื่นอีกร้อยปีข้างหน้าก็บ่ได้เห็นความเจริญนะ สำหรับบัตรประชาชนลาว ถ้าเกิดว่าผู้ใด นั้นได้สัญชาติอื่นนะเขาบ่อยากถือหรอกบัตรประชาชนคนลาวหั่นนะนะอย่าว่าแต่ว่าคนใดคนหนึ่งเลย หลายคน นะหลายคน เพราะมันเฮ็ดหยังบ่ได้เลย เออแม่นอยู่คนลาวโดยกำเนิด แต่ว่าถ้าเกิดว่า อ่าบ่มีที่ทางไปแล้วโอเคนะเขาอยู่ในประเทศลาวมันจำเป็นต้องใช้แต่ถ้าเกิดว่าคนได้สัญชาติอื่นไปแล้วเขาบ่อยากได้ดอกอัน บัตรประชาชนลาวหั้นนะนะ เพ้อเจ้อนะ อันนี้แหละเขาเอิ้นมาคนเพ้อเจ้อนะ เขาเว้าให้เป็นข้อมูลหรือว่าเขาเว้าให้ตัวเองได้มีความรู้นะว่าตัวเองจะเสียผลประโยชน์นะใดว่าตัวเองจะได้รับผลประโยชน์บ่นะและเป็นหยังคือเขาต้องเอาไปเฮ็ดอยู่ประเทศอื่นเขาจะเสียผลประโยชน์และเสียข้อมูลบ่นะกับบ่ฟังไปไร้สาระอีดีนะ นี่นี่แหละคนทึกล่างสมองของแท้นะ เออ ลองเอาจุงหอบลูกจุงแขนหลาน ครอบครัวตระกูลเจ้าไปเฮ็ดก่อนเด้อนะ อย่าลืมนะ เดี๋ยวบ่ได้เห็นอ่าสี่สิบห้าสิบปีข้างหน้าเราจะเจริญหั่น หาหมอต่อชะตากรรมชีวิตไปพร้อมนะ เดี๋ยวบ่ได้เห็น เบิ่งคนคือจีเป็นอัน นะโรคลุ่มเล่าแฮงนะ